สวัสดีครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆต้องการคลิปสไตล์แบบเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปทำนะครับ คลิปที่ตัวหนังสือ ลอยขึ้น ข้างหน้าหรือลอยขึ้นบนป่า เป็นคลิปที่ เปิดตัวหนังสือนะครับ คือตัวหนังสือลอยขึ้นนะ ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปทำโอเคเราไปกันเลยนะครับเผื่อจะได้ไม่ช้าแบบเมื่อกี้นะคลิปแบบเมื่อกี้นะ มาให้ความวิชาความรู้กันนะครับ โอเคเข้าไปที่แอป CapCut กันเลยนะครับ เราไปที่แอป CapCut กันเลยนะครับ จะได้ไม่ช้าเนาะ พยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อจะได้ไม่ช้า โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ มาที่ แอป CapCut แล้วก็ไปเพิ่มโปรเจกต์ที่คลิปที่เราถ่ายทำไว้เลยเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ หาก่อนเนาะ เป็นตัวนี้นะครับผมถ่ายทำไว้ ตัวนี้นะครับให้ดูก่อนเนาะ เป็นตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยนะครับว่าเราจะเอาส่วนไหนเพิ่มเข้าไปเลยครับ เพิ่มเข้าไปเลยโอเคนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเข้ามาแล้วนะครับเราก็เลือกตัดเอานะครับเราจะเอาส่วนไหนนะเราก็เลือกตัดเอา ผมก็จะพยายามเอาให้รัดตัดตอนให้เร็วที่สุด โอเคประมาณนี้นะครับ ลองดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราจะตัดข้างหน้าออกนะครับ ก็จะเหลือแค่นี้นะครับของผมเหลือแค่นี้นะ ยกมือขึ้นแล้วก็เฟี้ยงขึ้นไปนะครับเป็นตัวหนังสือลอยขึ้นนะครับทำยังไงแล้วก็กระโดดใส่ตัวหนังสือ นะครับ โอเคนะครับ ก็ในส่วนที่เราไม่เอาเราก็ ตัดทิ้งไปนะครับจะได้ กำชับนะครับ ไม่ต้อง เยอะนะครับโอเค ทีนี้ไปพิมพ์ตัวหนังสือเลยนะครับพิมพ์ตัวหนังสือเลย พิมพ์ตัวหนังสือเราจะเอาตัวหนังสือ ยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะตัวหนังสือนะ ไปพิมพ์เอา พิมพ์ตามใจชอบเรานะครับตัวหนังสือเนาะ ผมพิมพ์เป็นชื่อผมเลย เป็นภาษาไทยนี่แหละ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ ชัยมงคลนะครับชัยมงคล ทีนี้ไปเปลี่ยน ตัวหนังสือสักหน่อย เราก็แล้วแต่นะ จะเอาเอฟเฟกก็ได้ถ้าเราสมัครไว้นะ เอฟเฟกก็ได้หรือสไตล์ก็ได้นะ ของผมคือ น่าจะได้สไตล์แหละ เพราะว่า ไม่ได้สมัครไว้นะครับ ก็เลื่อนตัวหนังสือขึ้นนะครับ ให้มันอยู่ ข้างบนใส่สีแดงเข้าไป ผมเอาสีแดงนี่นะ ก็พยายามเลือกเอาตัวหนังสือที่ตัวใหญ่ๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ ใหญ่ๆสวยๆนะ ก็เลือกเอานะครับ แล้วแต่ เราชอบนะ ตัวหนังสือ เห็นนะครับ ตัวหนังสือน่าจะเห็นเนาะ ตัวหนังสือแบบ ใส่เงาๆก็ ว่ากันไปนะ แล้วแต่ชอบนะแล้วแต่คนชอบ นะครับ โอเคกดถูกต้องไปนะครับ ก็ กดถูกต้องไป เอาไว้ประมาณนี้ก็ได้เนาะ จะได้ดูแบบสูงๆหน่อยนะครับ กระโดดไม่ถึงหน่อย <laughs> นะ โอเคแล้วทีนี้ผมก็ ขยับตัวหนังสือ ดึงตัวหนังสือให้เท่ากับคลิปผม ดึงตัวหนังสือเนี่ยให้เท่ากับคลิปนะครับ ให้เท่ากับคลิปเลยนะ ให้เท่ากับคลิปนะ ให้ตัวหนังสืออยู่ข้างบนอย่างนั้นแหละครับ และทีนี้ เราก็ไปตรงที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับเลื่อนคำสั่งข้างล่างเนี่ย ไปหาภาพเคลื่อนไหวตัวนี้นะภาพเคลื่อนไหว แต่ก็ไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ให้เพื่อนๆไปอยู่ที่คำสั่งคำว่าเข้านะ เข้านะตัวแรกนะขาวๆเห็นไหมครับเข้าโอเคเนาะเข้ามามันจะเข้าอยู่แล้วเนาะ และไปหาคำสั่งตัวล่างเนี่ยว่า เปิดขึ้นนะครับ ไปหาคำสั่งว่าเปิดขึ้นนะ ค่อยๆเลื่อนหานะครับ เพราะมันเยอะนะ นี่ครับเจอแล้วครับเปิดขึ้น นะครับ แต่เข้าไปที่เปิดขึ้นนะครับ แต่เข้าไปที่เปิดขึ้นนะครับ โอเคเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันเร็วเนาะมันเร็วมันขึ้นเร็ว ไอ้ตัวล่างเนี่ยสามารถปรับได้ นะครับ ปึ๊บก็ให้มันอยู่ที่ มือเราโยนมือเราขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่นะให้มันตรงกันก็แล้วกัน เห็นไหม ก็ขยับมาให้มันตรง เห็นไหมโยนขึ้นไป เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กดถูกต้องออกไปนะครับ ถ้าเราได้สไตล์นี้แล้วเนาะ ก็กดถูกต้องไป แล้วลองเล่นดู ลองเล่นดูนะครับ โยนขึ้นไปเป็นตัวหนังสือนะลอยขึ้นนะ ก็ เราก็แล้วแต่เราจะไปใส่เสียงเพลง อะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวผมใส่เสียงเพลงด้วย เดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่เสียงเพลงเข้าไป ก็ประมาณนี้นะครับ พอเราได้เช่นนี้แล้วเราก็กดส่งออกไปนะครับ เป็นการทำคลิปเล็กๆน้อยๆนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู วิดีโอเต็มกันนะครับ เต็มจอกัน นะครับ ก็เสร็จแล้วก็ออกไปเลยนะครับ เราไปดูวิดีโอเต็มจอกัน ตัวนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ